ตะวิน
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ว่าจังใดบ่าวเฒ่า
เอามาให้ลูกชายปล่อยวะ
แม่นมื้อวานนี้
คือว่าฝันดี อืม
แม่หมูไปเอา
อืม
ไปอั่นตลาด
อืม
ก็เลยเห็นเขาเจ้าอั่นผูกเต่าไว้
อืม
ผูกใส่กระดองแม่ตะวิน
อ่
อืม
ผูกใส่กระดองมันน่ะ
า เออ
บัดนี้แม่หมูก็เลยเห็นมันแม่หมูเลยเลียโตนสงสารมัน บัดนี้แม่หมูก็เลยว่า ตัวเท่าใดเต่านี่เอามาผูกไว้เฮ็ดหยังที่แรกถามว่าเต่ามาผูกไว้เฮ็ดหยัง
อืม อืม
เขาเจ้าเลยว่า เอามาผูกไว้จะมาขาย
เตา
แม่น
เห็นอยู่เมื่อวานท่านผู้ชม
แม่น
บ่าวเฒ่าก็ซื้อของซื้อผักใส่ท้ายรถแม่หมูเพิ่นก็ได้เตาเอ้าแม่หมูก็ได้เตาซื้อมาว่าซั่นพอดีจะไปปล่อยเอาไว้ท้ายรถน้ำกันพอแต่มาฮอดบ้านเพิ่น
แม่น เต่าไปกินผักบ่าวเฒ่า
สงสัยเพิ่นหิวเนาะ
แม่นเพิ่นหิว
เพิ่นก็ไปกินผัก บ่าวเฒ่าเลยว่าบ่
เออ
บัดนี้
เป็นหยังอืม
แต่ว่าความรู้สึกนั่นที่แรกว่าจะบ่เอาเด้
อืม อืม
อ่า
บ่เอาเต่าน่ะ บัดนี้ก็เลยหันไป
ซื้อมาจากบาทก็
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
อืม
แม่น
เออ
เฮ้ยก็เลยว่าก็เลยเฮ้ยบ่นั่นใจนะ
เออ
เดี๋ยวตูนซาดเนาะก็เลยว่าอื้อแค่ห้าสิบบาท
เออ
เอามาเลยว่าจั่งซี้เอามาเลยสิอั่นสิเอาอั่น
เออ เออ
จะไปปล่อยเลยว่าจั่งซี้เรียกตูนมันนะแต่ว่าท้องของมันนี่
อืม
บาดเด้
อืม
ท้องของมันบาดเด้ตะเวน สองจุด
อืม
มายามมื้อคืนเรามาฝัน
เออ
เออฝัน
เพิ่นเล่าให้ฟังดอกเพิ่นเล่าให้ฟังก็เลยไป
เออ
ฝัน
ถาม เอฟ ซี ฟังท่านผู้ชม
ฝันว่าอั่นไปเข้าโรงพยาบาลไปผ่าท้อง ไปผ่าท้องมันแต่ว่าเจ็บท้อง
เออ
เจ็บท้อง เขากรีดท้องนี่นะก็เลยมีผู้หญิงผู้หนึ่งเพิ่นละมาเห็น
อืม
เห็นน่ะ แต่ว่าเสื้อเพิ่นน่ะสกปรกเด้
เสือเป็นโซ่ปก
เสื้อเพิ่นก็สกปรกเป็นคือหลังเต่าเลย
อ่ะ เตาหมู่ว่านนี่เตาก็เป็นเตาก็เป็นมนๆเนาะเป็นมนๆ
เออ แม่นเต่าเป็นมนๆเป็นเป็นคือจังสกปรกนี่
อ่า อืม
ผ้าถุงเพิ่นนี่ก็เป็นคือสกปรกนี่
อืม
ว่าเอ้า เจ้าคือเป็นคือจัง
อืม
บ่ได้ว่านี่เพิ่นเนาะก็เลยว่า
เออ
คือเป็นสกปรกแท้จังซี่นะเพิ่น
สุดเพิ่นเป็นโซ่ปก
แม่นเป็นสกปรก
อืม
ก็เลยว่า เอ้าคือเป็นสกปรกจังซี่อั่นก็เลยเพิ่นเลยว่าเฮ้ยเฮ้ยบ่ละฮ้องมา
ห้องบอกเล่น
ฮ้องเลย
อืม
อย่าลืมเด้อเร็วเด้อเร็วเด้อว่าซั่นว่าจังซี่ล่ะ
เออ อืม อืมไว้ตีละหมู
แม่นฮ้องบอกเลยหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเพิ่นว่าเพิ่นว่าเอ้าอีหยังล่ะเอาเลยเอาเลยหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเพิ่นว่าจังซี่บาดนี้
เออ
ก็เลย สะเดิดขึ้นมาเนาะตกใจนะ
เออ อืม
บ่แม่นนางเต่ามาบอกบ่คือในใจเนาะ
แม่หมูเลยว่า
เออ
จ้ะ
บ่เป็นนั่งพญาเต่ามาบอกบ่สั่น
แต่ว่าต้องเป็นผู้หญิงแน่เลยนะตาวิน
เออ
เพราะว่าหลังหลังเต่าน่ะ มันสกปรก
เออ
เออมันมันเป็นอันคราบเนาะลุงเนาะ
เออ
ครับ
เป็นคราบแดงๆนะเป็นคือจังหมุนขี้ตมมานะ
ครับคือสนิม ครับคือครับคือสนิม
แม่นจ้ะเป็นคือจังหมุนตมมาหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเพิ่นว่าเพิ่นฮ้องใส่เลยดิ
เออ อืม
อ่า
เออเอาเด้อเอาเด้อว่าซั่นฮ้องขึ้นมาห่วยบ่แม่นนางพญาเต่าบ่มาบอกเลยดอกก็เลย
เออ
เว้าสู่บ่าวเฒ่าฟังดอก
เอาท่านผู้ชม
<laughs> ค่ะ
นะครับ
เป็นแนวทางความฝันเนาะค่ะมาเว้าสู่ฟัง
แม่หมูฝันจังว่าเห็นแม่หมูว่ามือก่อนเออ
ค่ะ
เอาผู้ใดโทรมาเลยเจ๊
ยากลมค่ะ
อ๋อ
บ่เป็นหยัง
อืม
เอามื้อนี้เจ้เพิ่นได้หยังกินแลง
เจ๊ได้เมนูหยัง อืม
มาเบิ่งนำกัน ได้หยังเจ้มื้อนี้
นึ่งปลาค่ะ
โอ้นึ่งปลา
แต่ว่าบ่นึ่งเบิดดอกเก้ที่เอานี่ยัด
อืมคือบ่นึ่งมื้อโลดเจ้
<laughs> กินบ่เบิด
บ่าวเฒ่าซื้อมาสองโลก็นึ่งมันสองโลโลดสามคนหมู่เจ้า
มันตัวใหญ่
มันตัวใหญ่
สามตัว
สามตัวบ่
ที่หนึ่งสองตัว
อืมเป็นหนึ่งสองตัวไปเจ๊
โอ้เป็นตาแซ่บ
พอ
อืมปลา
แท้
อันนี้เดี๋ยวยัด
อืม
เดี๋ยวอันนี้ล่างพักอยู่
อืม
อ่ะสวัสดีเจลอตเตอรี่
จ้ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะ
เจกิ๊บเก๋นะครับเอา
จ้ะ
ฮะ
ซื้อนี่บ่ได้เอิ้นเจโดนแล้ว
ค่ะ
สายยาที่เอิ้นเจตะกี้คือเจก็เจ
เอามือนี้ก็ใส่กิ๊บอยู่ดิลืม
เจตะกี้เจก็
เจนนั่นแหละ
เจนาแล่
<laughs> จำฉายาเจ้าของได้เจ้
เอามันก็ดำอีหลี
บ่ได้เว้าบ่ได้เว้าโดนท่านผู้ชม
บ่ได้โดน
เออบ่ได้เว้าโดน อ่าเอา นะครับ ไอ้ แม่หมูมันออกบอกว่า ล่าวที่สิบเจ็ดเดือนว่า
แม่น
อ๋อ
เพิ่นบอก
พญาเตา
พญาเต่า
เออพญาเดี๋ยวว่าเถาเขียนไว้น้ำหาผู้ใดมักนะครับ
ค่ะ
เนาะ
หางวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย
มาถ้าเพิ่นมาให้โชค
แม่นแต่ว่าสังเกตเบิ่งแต่ว่า
หกสิบหกสิบแปด
แม่นค่ะสังเกตแต่ว่าเสื้อผ้าเพิ่นน่ะเป็นสกปรกเนาะ
อืม อืม
โอ
มันเป็นคราบบ่าวเฒ่าก็เห็นตัวเต่าตัวนั้นแม่
้
แมนเตาตัวนั้นเป็นมน
หมูให้เบิ่ง
โอ้มัน
มน
แม่แม่น
คือคือแม่นบ่
เป็นคือมนมนคือมีแต่ตม
เป็น แม่นคือจั่งมุดตมมานี่
เออ คือจังมนตมเขาจะเป็นเลี้ยโต๊ะเนี่ยตนเขาจะหลดลามผูกใส่เสือกฟางไว้ไหม
ผูกใส่เชือกฟางไว้
แม่หมูเพิ่นได้เลยซื้อมาปล่อย
เหลือโตนซาดเพิ่นน่ะ
อืม
วันเกิดลูกชายเพิ่นพอดีเพิ่นเลยซื้อมาปล่อย
เออได้บุญ
เออ
จ้ะ
บาดเพิ่นว่าย่ำขึ้นตกมาเพิ่นเลยว่าเห็นผู้หญิงใส่เสียขาวแต่ว่าเป็นเสียดำๆเพิ่นว่า
เป็นคือจั่งคราบอัน
อุ้ย
มาห้องบอกเพิ่นสิบเจ็ด
อันนั้นน่ะ
โอ้ติ
อืมมาห้องบอกเพิ่นสิบเจ็ด
จ้ะ
โอ้
อ่าเอา
ดีนี่ล่ะบ่าวเฒ่าเพิ่นอาจจะมาให้โชคเฮาก็ได้
อืม
เจยัด
เพิ่นว่าจะเป็นไอ้นางพญานางพญาเต่าอืม
เต่า
<laughs> นางเต่า
เอา บางเทียมันก็โดนจิตโดนใจเฮาก็ได้
นางพญาเต่าเพิ่นว่าเออ
ค่ะ
หาเป็นพญาเต่าเพิ่นว่าหาในความฝันเพิ่นหาเพิ่นไม่โชคเด้เอาเพิ่นมาปล่อยนะเจเนาะ
แม่น ค่ะ
เออหาเพิ่นเอาไม่โชคเด้แม่หมู
แม่นบ่
ก็อย่าลืมเด้งวดวันที่
แม่น
หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดหาได้โชคน้ำเพิ่นแม่หมู
ห่วย แม่นค่ะ
จ้ะแม่น
แม่น
อืม
<laughs> ก็แม่หมูก็สิจัดไว้อยู่
อืมอืม
<laughs> พอดีผัวจะไปทำงานพอดี
อืมอืม
ป่ายัด
เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันนะครับ วันนี้นะครับ อ่าบ่าวเฒ่าจุลงนะครับผม คนด่านคุณทศนะครับ อ่าชุดนะครับบนอย่างเดียว
ค่ะ
หลักสิบหลักหน่วยบนนะครับเอาจะมาเบิ่งเมนูให้เจแล้วเตรียมแล้วคางหมอแล้ว
อืม อันนี้สิลวกเอาดอกบ่าวเฒ่าว่า
อ่า
บ่าวเฒ่าว่าจังไดรู้บ่
อันนี้
บ่บ่ให้
ผักอันนี้
บ่ให้นึ่ง
บ่ให้หนึ่งท่านผู้ชม ผักกาดดอก อันนี้เขาก็ลวกเอานะครับลวก อันนี้เขาก็ลวกเอา นะครับ มันจะบ่เหี่ยวบ่ยุบมันจะเป็นสีสดใสไหม แล้วก็มัดแซ่ถ้ามีน้ำเย็นน้ำน้ำเย็นเขาแซ่นอกมันจะเขียวนุ่ม
แม่น นอก
มันจะสวยงาม
มันจะมัน มันบ่ข้าวผมเด้คันเขาเป็นหนึ่งใส่ปลามันข้าวไหม อ่าท่านผู้ชม ดอกผักกาดมือหลังเดี๋ยวซื้อมาผัดใส่หมูนะเจเนาะ
ค่ะ
เออ เอานะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับผม ด่านขุนทดนะครับ อ่าในงวดที่ผ่านมาหลักสิบบ่เข้าหลักหน่วย หลักหน่วยบนมาเก้านะครับ เห็นไหมครับเพิ่นให้หลักหน่วยบนมาเก้านะครับ อ่าหลักสิบบ่เข้านะครับงวดที่แล้วออกเจ็ดเก้าเก้ามาหลักหน่วยนะครับงวดที่เพิ่นให้มาแล้วนะครับท่านผู้ชม คนด่านขุนทดนะครับ หลักสิบเก้ากับศูนย์หลักหน่วยบนนะครับงวดนี้เพิ่นได้มาสามตัวนะครับ หน่วยบนเด่นที่ศูนย์นะท่านผู้ชมเด้อมีศูนย์มีสีมีหาเท้าตัวเดียวคือเอาศูนย์หลักหน่วยบนเพิ่นย้ำมาเลยนะครับบ่าวเถาก็ได้จับคู่ให้เลยครับ เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะครับชุดบนอย่างเดียว แต่ธรรมดาเพิ่นให้หลักมาอย่างเดียวเด้อท่านผู้ชมเด้อเพิ่นให้หลักสิบบนมาเก้ากับศูนย์หลักหน่วยมีศูนย์นะครับแล้วก็มีสี่มีหาอันนี้สองสูตรเพิ่นจับมาใส่กันให้นะครับถ้าผู้ใดมักหลักหน่วยตัวเดียวคือศูนย์หรืออีกสูตรหนึ่งสี่กับห้าจับแค่นี้ก็ได้เก้าสี่เก้าห้าหรือเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ก็ได้นะครับถ้าผู้ใดมักเต็มชุดกันนี่ครับผมเก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าตรงๆบนอย่างเดียวเน้นเก้าศูนย์กับศูนย์ศูนย์เอาแม่หมูฝันบ่าวเฒ่าจะเขียนให้นะครับผมท่านผู้ชม อันนี้บ่าวเฒ่าเขียนให้แม่หมูฝันนะครับเพิ่นซื้อเตามาปล่อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วเพิ่นเอามาให้ลูกชายเพิ่นปล่อย
ค่ะ
แล้วตกกลางคืนเพิ่นไปฝัน เพิ่นฮ้องบอกว่าจังไดก็แม่หมู
ค่ะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเพิ่นว่า
เพิ่นว่าจังไดเพิ่นว่า
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเพิ่นว่าจั่งซี้
เพิ่นว่าไดเพิ่นว่าได
ว่า
เออ เออเพิ่นว่าเอาหาผู้ใดมักนะท่านผู้ชมนะ
จ้ะ แม่นค่ะ
อ่า
ก็เลยว่าเอ้าซั้นดอก
เพื่อนบ้านเพิ่นฮ้องบอก
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดอ่า
แม่นถ้าไปเพื่อนบ้าน
เอา เอาเพื่อนบ้านเฮาหนึ่งเจ็ดนะครับ แต่ว่านี่กะบ่าวเฒ่าที่เขียนไว้ให้บ่แน่หามางวดที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ แคปหน้าจอ อันนี้ก็คนด่านคุณทศนะคนด่านคุณทศกะหลักสิบหลักหน่วยบน อ่า อืม เอาหาได้โชคน้ำเพิ่นน้ำแม่หมูเนาะ
ค่ะ
แม่น
เออ
ตาได้โชค
เพราะว่า
<laughs> แต่
หามันเป็นจังบุญเพิ่นอยากแม่หมูซื้อ
อีหลีหั้นแหล้ว
แม่หมูเห็นว่ามันย่างไก่เพิ่นไปแล้วเพิ่นบอก
จ้ะ ย่างไกลแล้วก็ยังได้ถอยกลับมาอีกโอ๊ะเออ
ก็เป็นแต่เลี้ยต้นเลี้ยตนเต่าตัวนั้นมนออกโลก
จ้ะ ขาดิ้นขาดิ้นแนวแนวแนว
เออ
มันตัวน้อยเนาะ
แนวอยู่
แล้วแล้วเขาจะ
ได้บุญ
อืม
ผูกเสือกฟางไว้พร้อมไหม
ผูกล่ามไว้แหม
ก็เอามาไว้ท่า อั่นนั่งตลาดไง
อืม อืม
บ่มันมีตัวเดียว
นี่ตัวเดียว
นั่นล่ะ
เออ ขาดิ้นแนวแนวอยู่โอ๊ยเป็นตาเหลือโตนแท้ที่แรกย่าง
ก็เป็นวันเกิดลูกพอดี
โอ๊ย ก็เลยว่าเออเอาสิห้าสิบบาทหนึ่งดอกเลยว่าจั่งซี้
แม่น
บ่เสียดายดอก
อืม
เลยว่าจั่งซี้เ
แม่น
อันนี้ว่าพี่ยังไม่ยังว่าพี่
อามาเลยเลยว่าจั่งซี้ ก็เลยบอกว่า เอามาเลย
ฮะ
อืม
เจ้าพี่ย่างประสานประสานงานยังไงครับพี่เออ
เออ
อืม
เลยบอกว่าเออเอามาเลยบ่เป็นหยังห้าสิบบาทหนึ่งสิเอาซั้นดอก
แม่น
ตกกลางคืนมาเพิ่นมาฝัน
อืม
แต่ว่าเสื้อผ้าเพิ่นนี่เป็นม่อมๆเด้คล้ายๆหลังเต่าเลย
เพิ่นสิมาให้โชคเจ้าก็ได้เดะแม่หมู
จ้ะ หนูก็คิดว่ามันพญาเต่าคักๆล่ะ
พญาเต่าแม่หมูว่าให้ฟังแม่หมูว่าสิ
แม่นแต่ว่าคนนี่บ่เฒ่าเด้
คนมาเฒ่า
อายุประมาณสิประมาณแม่หมูนี่ล่ะ แต่ว่าเต่าตัวนั้นก็บ่ใหญ่เดะจ้ะเต่าบ่ใหญ่เดะ
อืม
แต่ว่าแม่หมูก็เลยสงสัยว่าเอ้าเป็นหยังอั่นเสี่ยอั่นคนที่อั่นฮ้องบอกน่ะ เป็นหยังคือม่อมแม่มคือหลังเต่าแท้หูเมียขึ้นมาจั่งซี้นะตกใจ
เอา เพิ่นห้องบอกตัวใดกับแม่หมู
อ่า หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นฮ้องเลย
เออ แต่ว่า แต่ว่าก่อนจะวันหนึ่งเจ็ดเพิ่นวางเด้
เพื่อนบ้าน
โอ้เออ
เพื่อนบ้านเด้ออย่าลืมเด้อหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม อืมโอ
เว้าแรงพร้อม
ฮ้อง
้
แม่หมู
แฮงดี
อืม
จนสะเดิดเนาะ
อืม
สะเดิดเลย <laughs> แล้ว
เออ
เฮ้ยหูเมียขึ้นมาสงสัยเต่าคักๆเต่าตัวนั้นคักๆคิดในใจนะ
เออ เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ
ค่ะ
หาได้โชคได้หมาน้ำเพิ่นนะครับหรือหามาไอ้งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ
จ้า จ้า
แม่น
อ่าหนึ่งเจ็ดตัวเดียว
ประทา
เอา
มื้อแลงเนาะ
แล้วก็ขอบ กับอาบ้าเถาขอบคุณขอบคุณนะครับคนด่านคุณทศท่านผู้ชม
ค่ะ จ้า
นะครับงวดที่ผ่านมาหลักหน่วยเพิ่นก็มาเก่านะครับบ่มาแต่หลักสิบถือว่าหลักหลักของเพิ่นแม่นอยู่นะครับอ่าเอาพอกันคลิปหน้าท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะเจลอตเตอรี่ค่ะขอบคุณคุณด่านคุณทศนะคะและขอบคุณบ่าวเฒ่านะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ